ครับคุณผู้ชมครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณสุชาดาด้วยเห็นซากวาฬบรูด้า2ซากนะครับที่อยู่ที่หาดบางแสนน่าตกใจนะครับหลายคนก็พยายามหาสาเหตุว่าเกิดขึ้นจากอะไรทำไมถึงมาเสียชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทางทีมแพทย์นะคะก็ไปเก็บอวัยวะบางส่วนเพื่อมาตรวจสอบแล้วจะเป็นเพราะว่าสารเคมีบางอย่างหรือว่าเป็นเพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากเรือหรือเปล่าติดตามจากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
ปัญหาคือมันลากออกมาไม่ได้มันติดอยู่ตอนนี้
ตัวที่2เนี่ยเนื่องจากซากมันอยู่ในแปลงหอยแล้ว เราไม่สามารถที่จะลากซากขึ้นมาได้ครับเราไม่สามารถดำน้ำลงไปตรวจได้ว่ากระดูกมันอยู่ครบหรือเปล่าครับตัวที่2เนี่ยที่เราทำเนี่ยก็คือเราตรวจเพศก่อนว่ามันเป็นเพศอะไรกันแน่ก็คือเพศผู้นะครับแล้วก็เราดูลักษณะของครีบหลังเราก็ทำการถ่ายรูปครีบซากไปเปรียบเทียบกับ Database นี่ก็ยังรอข้อมูลอยู่ครับว่ามันน่าจะเป็นตัวไหนกันแน่
นี่ถือเป็นภารกิจการชันสูตรซากแบบสุดวิสัยอีกครั้งของทีมชันสูตรจากกลุ่มสัตว์ทะเลหายากศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกหรือสวทอ.ที่ร่วมกับกลุ่มวาฬไทยทีมศึกษาและวิจัยวาฬเพื่อการอนุรักษ์ในการตรวจสอบซากวาฬที่ลอยมาติดแปลงหอยนางรมห่างจากชายฝั่งอ่างศิลาราว 2 กิโลเมตร ซากนี้เป็นวาฬตัวที่ 2 ที่พบในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา วันที่ 10 สิงหาคม 2559 มีการพบซากวาฬบรูด้ากลุ่มมีซี่กรองในการหากินเพศเมียอายุ 1 ปีความยาว 6.7 เมตรลอยอยู่กลางทะเลบางแสน ต่อมาวันที่ 13 สิงหาคม 2559 จึงได้มีการพบซากวาฬบรูด้ากลุ่มมีซี่กรองในการหากินเพศผู้อายุราว 1 ปีเศษความยาว 9.45 เมตรตัวนี้ วาฬทั้งสองตัวอยู่ในสภาพเน่ามากเนื่องจากตายมาแล้วกว่า 1 สัปดาห์ทำให้ไม่สามารถตรวจสอบสภาพความผิดปกติได้ ทีมงานจึงได้เก็บตัวอย่างผิวหนังเพื่อตรวจสอบพันธุกรรมและไขมันเพื่อตรวจหาสารโลหะหนักต่อไป ความตายของวาฬบรูด้าทั้งสองตัวล่าสุดที่เกิดขึ้นทำให้ปีนี้ทะเลไทยเสียวาฬไปแล้วถึง 8 ตัวซึ่งอัตราการเสียชีวิตปกติจะอยู่ที่ 3-4 ตัวเท่านั้น
จริงๆมันควรที่จะมีอัตราการตายและอัตราการทดแทนไม่เกิน 5% ถ้าตายมากกว่า 5% เนี่ยแปลว่าวิกฤตแล้ว
เมื่อวาฬบรูด้าในฐานข้อมูลของกรมทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่งมีอยู่ราว 50 ตัว การตายของวาฬทั้ง 8 ตัวจึงกลายเป็นคำถามทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับสัตว์สงวนลำดับที่ 16 ที่เพิ่งได้รับการรับรองไปเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วทีมทำงานยอมรับว่าเรื่องนี้ถือเป็นโจทย์ที่ยากเพราะสภาพซากส่วนใหญ่ที่พบก็อยู่ในสภาพเน่าแล้วทั้งนั้น
พื้นที่ที่วาฬและโลมาจะเข้าไปอยู่เนี่ยก็ต้องมีแหล่งเป็นแหล่งอาหารสำหรับเขาที่เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับคราวนี้เนี่ยพอแหล่งอาหารเยอะเนี่ย มนุษย์ก็จะเห็นว่าปลาก็เยอะเหมือนกันสองฝ่ายก็เป็น target เดียวกันนะครับตลาดเดียวกันก็คือ อาจจะทำให้เกิด การตายโดยที่ไม่ได้เกิดความตั้งใจได้นะครับหรือแม้กระทั่ง การกินขยะเองหรือว่าการป่วยจากการติดเชื้อเงี้ยก็เป็นไปได้หมดเลยครับ
ถึงสังคมไทยจะรู้จักวาฬบรูด้าแต่ข้อมูลเกี่ยวกับพ่อใหญ่แห่งท้องทะเลยังถือว่ามีน้อยอีกทั้งการเชื่อมโยงข้อมูลเกี่ยวกับวาฬระหว่างหน่วยงานก็กลายเป็นปัญหาสำคัญทำให้เรายังไม่สามารถระบุถึงพฤติกรรมที่ชัดเจนเพื่อวางแนวทางอนุรักษ์ได้อย่างเต็มที่ได้ซากวาฬจึงเหมือนเป็นจุดเริ่มต้น
ถ้าสิ่งหนึ่งที่พอจะทำได้เราก็ควรจะให้ความสำคัญกับการเข้าถึงซากวาฬเพื่อให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ให้ได้สภาพที่ดีที่สุดเพื่อเราจะได้พบหลักฐานอะไรบางอย่างที่บ่งชี้ให้ชัดเจน ว่าเกิดจากอะไร
นอกจากนี้การสร้างความเข้าใจให้คนในพื้นที่เมื่อเจอซากให้รีบแจ้งก็ถือเป็นอีกเรื่องที่สำคัญเพราะไม่อย่างนั้นชีวิตและความเสี่ยงของวาฬบรูด้าก็จะยังคงเป็นปริศนาจมอยู่ก้นทะเลพร้อมซากวาฬตัวแล้วตัวเล่าอยู่อย่างนี้
ถ้าเรามุ่งจะรักษาเขาไว้จริงๆตามที่เราตั้งใจไว้ว่าเราอุตส่าห์ให้เขาเป็นสัตว์สงวนแล้วเนี่ย เราก็ควรจะหันมามองแล้วโฟกัสทุกภาคส่วนต้องช่วยกันจริงๆเพื่อให้ได้ส่วนนี้มาศึกษาให้ได้ดีที่สุดนะฮะเพราะจริงๆแล้วมันก็จะ return กลับมาที่เราเองนั่นแหละว่าเขาให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง
จริงๆ แล้ววาฬบรูด้าเพิ่งจะขึ้นบัญชีเป็นสัตว์สงวนเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะลำดับที่
ครับ
16 ค่ะนี่อาจจะเป็นสัญญาณที่สะท้อนถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นกับวาฬบรูด้าก็ได้คุณวิรชัยค่ะเพราะว่าตามข้อมูลเบื้องต้นพฤติกรรมของมันเนี่ยปกติเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่โดดเดี่ยวด้วย
นะก็น่าเป็นห่วงนะครับอาจจะเป็นดัชนีบ่งบอกถึงสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยด้วยนะครับ
ค่ะ